สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเวฟ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังฝึกเล่นท่าต่างๆ นานาในการที่จะเอาไปใช้ในสนามหลอกศัตรู ให้หัวทิ่มหัวตำ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆ มาสอนทุกท่านครับ มีสองท่าด้วยกันในคลิปนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลา สำหรับท่าแรกเลย Elastico Elastico เป็นท่าที่ นักบอลระดับโลกนั้นชอบใช้อย่างเช่นโรนัลดินโญ่ เป็นเขาคือเขาชอบใช้มาก เป็นท่าเหมือนงูเลื้อยฮะถ้าเกิดในภาษาไทยก็ คนไทยเรียกกันก็จะเป็นงูเลื้อยหรือฟิบฟับอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นใช้เท้า เอ่อในจังหวะเดียวในการแตะบอลซ้ายขวา เดี๋ยวเราจะลองสาธิตให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องใช้เท้าข้างที่ถนัดที่สุด แล้วเราก็จะแตะนะแตะด้านนอกแล้วก็แตะด้านในเข้ามาอย่างนี้ ดูกันอีกที โอเคหนึ่งอันนี้หนึ่งนะ อันนี้หนึ่ง เอ่อทำอย่างนี้ไปเรื่อยฮะแตะแล้วก็หยุดอย่างนี้หนึ่ง แล้วก็หยุดนะทำอย่างนี้ให้มันชินก่อนที่จะไปอันดับสองหนึ่งสองอันนี้คือสอง เราจะแตะออกเท้าออกไปด้านนอก แตะหนึ่งรอบหนึ่งหนึ่งคือออก สองคือแตะเข้าในฮะ นี่คือวิธีการเล่นท่า Elastico อ่าเดี๋ยวลองดูอีกที แล้วก็หยุดบอลให้นิ่งๆฮะเราแรกๆเรายังไม่เซียนก็นิ่งๆก่อนให้บอลนิ่งๆไหลไปถ้าเกิดเซียนไหลได้ฮะ หนึ่งสองอย่างเงี้ย แรกๆจะขาจะพันแข้งพันขากันนิดนึงแต่หลังๆนี่ เชื่อผมเลยฮะหลอกในสนามนี่ ศัตรูนี่หลังหักมาเยอะแล้วผมลองใช้แล้วไม่ต้องห่วงฮะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงฮะ โอเค หนึ่งสองอืมประมาณนี้ฮะ ต่อไปท่าที่สองกันเลยท่าที่สองก็คือ Rainbow Flick ท่านี้ก็มีวิธีการทำง่ายๆครับมีสามอย่างครับอันดับแรกเลยฮะ การโน้มตัวไปด้านหน้าฮะเดี๋ยวรอดูในคลิปครับโน้มตัวไปด้านหน้า ต้องโน้มมากครับโน้มตัวไปด้านหน้าเฉยแล้วก็ หนีบบอลให้แน่นนะ อันที่สองก็คือหนีบบอลให้แน่นเตรียมกระโดด แล้วก็กระโดดหนีบบอลขึ้นนะครับแล้วต่อไปอันที่สามก็คือใช้ส้นเท้า ตอกบอลขึ้นนี่คือสองท่าง่ายๆสำหรับคลิปนี้ฮะ จะคลิปหน้าจะเป็นยังไงเป็นท่าอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับขอบคุณครับ